ง่ายๆเข้าคูหาไปบัตรสีชมพูเป็นสีของผู้หญิงเลือกเบอร์ เบอร์ ขอบคุณค่ะเบอร์สองนะคะ ส่วนบัตรสจนะคะบัตรสจเป็นสีเขียวเขตของเรา บางเขตก็เป็นเบอร์หนึ่งบางเขตก็เป็นเบอร์สองหลายๆท่านอาจจะมีความสงสัยว่าทำไมเบอร์ไม่ตรงจริงๆแล้วการรับสมัครเลือกตั้งตามกฎหมายนะคะจะไม่ได้กำหนดว่าเบอร์จะต้องตรงกันดังนั้นเราติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้อง เดินตามระเบียบที่กกต.กำหนดทุกประการทำให้เบอร์ของเราหัวหน้านายกอบจบัตรสีชมพูเบอร์สอง ส่วนสมาชิกดูเอาที่หน้าหน่วยพวกเราเชื่อค่ะว่าการทำงานแบบตรงไปตรงมาโปร่งใส ควรจะเริ่มต้นตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกค่ะ ท้ายสุดนี้วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาขอแรงพ่อแม่พี่น้อง ขอคะแนนช่วยส่งเก่งส่งทีมงานของเก่งสจทุกท่านเข้าไปรับใช้ประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสงครามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับและนั่นคือเก่งนันทิยาลิขิตอโนชัยทีมบริหารของเขานะครับ
เบอร์สองเบอร์นี้กันดีกว่าเพื่อเปลี่ยนแปลงความเจริญ
พอส้มมาแล้วนะคะทุกคนขณะนี้รอเตรียมขึ้นเวทีค่ะ
เป็นคำมั่นสัญญานะครับของคุณเก่งนันทิยานะครับเป็นสิ่งที่เราตั้งใจเป็นอย่างยิ่งครับว่าเราอยากสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นครับในจังหวัดสมุทรสงครามครับ พี่น้องครับช่วงนี้ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยนะครับอย่างที่คุณเก่งนันทิยาบอกกับพวกเรานะครับว่าเลือกนายกอบจครั้งนี้พรรคประชาชนไม่ได้มีแค่คุณเก่งไม่ได้มีแค่ทีมบริหารเสื้อน้ำเงินไม่ได้มีแค่สอบจนะครับเสื้อส้มเหล่านี้ครับเรายังมีพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคที่มีคนเก่งคนมีความรู้และมีความสามารถมาสนับสนุนเราครับมั่นใจได้เลยครับว่าสี่ปีรับรองว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับและในโอกาสนี้ครับเวลาแห่งการรอคอยมาถึงแล้วครับผมขอเสียงดังๆต้อนรับผู้ช่วยหาเสียงครับพิธาลิ้มเจริญรัตน์
นันทิยาตื่นแต่เช้าเลือกนันทิยาเลือกเบอร์สองเบอร์นี้กันดีกว่าเพื่อเปลี่ยนแปลงความเจริญก้าวหน้า กาเบอร์สองกาเบอร์สองนันทิยา แต่เช้าเลือกนายกอบจ ส่งยกทีมนายกและสจสมุทรสงครามเดินหน้าไปต่อกาเบอร์สองเลือกนายกอบจ นันทิยานันทิยานันทิยาเบอร์สองเบอร์สองนันทิยานันทิยา นันทิยานันทิยานันทิยาเบอร์สองเบอร์สองนันทิยานันทิยา อบจต้องเปลี่ยนเลือกแบบ